มึงอันนี้กูอยากรู้อะเขาบอกว่าเออโคโคน่าเดี๋ยวถ่ายเอ็มีอะเดี๋ยวมีสากที่อยู่ต้องโกนหัวนะอย่างนี้หรือว่าหนูอยากโกนหัวค่ะมั้งวะฉันว่าเป็นหนูอยากโกนหัวซิงห์อ๋อไม่รู้ละอันนี้คอมพินเตอรของใคร อันยางเซลสวัสดีตอด,ดีค่ะ,คะจะลงแดงแล้ว <c oughs> หลายวันนะหลายวันเธอขอพูดหนึ่งเรื่องได้ป่ะฮะพูดก่อนมันมีคนมาบอกว่าช่องนี้เขารักแต่อายเบือคะ่ะ <c oughs> เขาลงวงอื่นเป็นคอนเทนต์ม <c oughs> ึงกูชอบเอ็กซีออกหน้าขนาดนี้ <c oughs> บอกกูรักแต่อายเบือจิ <c oughs> ลินแบบ อะไรวันนี้ค่ะเ g comeback มาในเพลงตื่นวัวก <Okay. S 2> ้าวหนี้บอกว่าตื่นในอดีตดไปหนะเออตื่นแล้วตื่นแล้วพยายามหลบสุดๆแล้วแต่ว่าหลบไม่พ้นจริงๆเรยเฉพาะช็อตที่วาวที่สุดใช่ถ้าสมมติว่าแบบไม่รู้อะไรเลยแบบน็อตติ้งอะมันจะเซอร์ไพรส์แน่นอนกีแต่บังเอิญรู้มาหน่อยแล้วคือการแปลงร่างเป็นมะพร้าวของผมใช่เป็คนนั้นใช่เป็นคนนั้นท่นนี้ข้างน่างนั่นคือเราไม่รู้ว่ามันอยู่ในซีนไหนเราของน้องยังไม่ได้ยินเพลงอะไรขนาดนั้นเออพยายามแบบไม่ฟังไหนๆก็ไหนๆ ใครก็ตามที่ยังไม่ได้กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆ,ๆเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของการลงคลิปของสองซิสเตอร์นะแล้วเราไปดูตีแอ t กบวกอัพของ x อกันดีกว่าไปสามสองหนึ่งี่ไม่มีไลา์มากสบอยยังย่างเดียวโอ้ยตลกดีอะเอุ้ยมีโจรนดะมึง,นะมงอยอ็มีลงคนแล้วไอ้เพียงบ้าหรืออะไร yeah i've been here with looking at a to take another planet make another statement xg baby say the name, yeah. Yeah. It we all made it work for us made it but we had to work for it what? What? I mean? so perfect that it hurt, don't it? A little more than <laughs> ordinary honorary leaving all you, broke. I'm the judge the <imitation> I'm the <imitation> I'm because it's so hilarious. a girl would Oh my god. I

เขาล้องบมดำมาให้คุเลยอ่ะเออโอ๊ยโอ๊ยอยโออ๊คโอ๊ยโอยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโยโอ๊ยโอ๊ยโออ๊ยโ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 อ๊ยอ๊อ๊โอ๊ยโอยโอ๊ยโอ๊โอ๊ยอ๊ยโอ๊ยโอยโอ๊ยอยออ๊ยโอ๊ยโอออ๊อ๊ยโอ๊ยโด๊ยโอยโอ๊อเออย ดีนะเพระก็หัวอนลบิสตัวหัวหมาเออระ,ะเบิดไปแล้วสิ่งที่ระเบิดคืออะไรพยายามดูอยู่หัวไงหัวหัวกับชอบการแบบวางชื่อเป็นดวงตา นี่ขอพูดก่อนแน่ฐานะสายหวานไม่มีคอมเมนต์ไม่มีคอมเมนต์เพราะกูไม่รู้เลยว่าท่อนไหนคือพีหท่อนไหนคืออุกท่อนไหนคืออะไรมันคือการแรปไล่ทางเพลพี่ต๋องไม่เข้าใจสื่อเลยเราทีมเราก็จะอ้วกเลยอยากเห็นหน้าพี่ต๋องผมไม่ได้สังเกตอาการเลยเป็นยังไงเมือเลยทมาติว่าแบบกูมีโอกาสได้ไปดูคอนกับกุ้ยแล้วกูจะแบบอยู่ ไม่เก็ดงงไม่เก็ดไม่เก็ดอย่างแรงขอขันออกเล็กตอนนี้เลยเปิดไม่ใช่ทางที่ต่อออาตาชันเอาเลยนี่รู้สึกว่าไฮคลาสมากใช่ไหมไม่ได้อวยมันไม่ได้อวยอะไร ในนั้อยู่อยากทำเป็นแรปอะก็คือไปสุดทางแล้วจริงๆแล้วนี้ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์รที่สายร้องสายโลเคอระก็คือแร็ปเมื่อกี้คือไม่รู้ว่ามันเป็นเพลงแร็ปทั้งเพลงก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยแล้วท่อนที่มันจะ drop low หรือ pre hook หรืออะไรมันไปอยู่ที่ไหนจะ R&B เมื่อไหร่ไอ่ใช่อยาลองทางกว,ว่าที่พอ R&B มาแล้วที่พอ แรงๆมาแล้วแต่ว่ายังมีแบบท่อน d r อ p แต่เนี่คือมาสีเดี๋ยวคุณรับทั้งเพลงให้มึงดูแล้วก็โชว์ความแขวทั้งใน,นเงี้ยของวิชวลแล้วก็โคโคนามันไม่คือแขวสุดๆไปเลยมันคือแบบบอกเลยว่าเนี่ยมาดูวงกูศิอะไรอย่างเงี้ยจริงมันเป็นฟีลแบบใครจะทำถนะ้าไม่ใช่ชานอะไรอ,อย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วมันทำถึงเอองอันเียกูอยากรู้อ่ะเขาบอกว่าเออโคโคนาเดี๋ยวไทยเอบีอ่ะเดี๋ยวมีซ่กที่อยู่ต้องบนหัวนะ อย่างนี้หรือว่าหนูอยากโกนหัวค่ะมึงว่าฉันว่าเป็นหนูอยากโกนหัวจริงหรอไม่รู้นะอันนี้อเ opinion ของเราฉันลองให้ได้เลยทุกวันนี้ยังไม่บวชแต่ทุกคนนะบวชแทนคุณพ่อแม่ก่อนกูอีแต่ถึงเครื่องเลยอ่ะพอแบบกดหัวถ้ามทั้งนันชอบความทาเ ALEN อะพอมาแร็ปได้ทั้งวงอย่างเงี้ยเปอร์สเปกทีฟของเราในการมองวงอ่ะมัน มันเดวฟอัพขึ้นไปอีกอะคือจริงๆก่อนนันนี้ก็เห็นมาอยู่แล้วท้งเรื่องการเพอร์ฟอร์มเหมือนอันน้นที่เราชอบชมว่าแบบออกแบบมาเลยเต้นได้ลองได้หมดเลยอย่างเงี้ยแล้วพอแรปได้อีกอะเบอรู้สึกว่าแบบแล้วครั้งถัดไปอะจะไปไหนอีกที่บุยพูดชัดมากๆเรื่องทาเลนต์มันคือเรื่องของทาเลนต์จริงๆงเพราะว่ารเรื่องของเต้นอนะนี่ว่าเอ็กซ์ีจะท่าไม่ง่ายสักเพลงมันมีการใช้เทคนิคเยอะมากแล้วมันก็เต้นพร้อมกันมากวงที่แบบค่อนข้างซ้อมฝึกซ้อมมาอย่างดีซิงโครไนซ์แล้วก็อีกอย่่่่่่าางงงนนนนนนึทททีีีีีเเเเออออพกก็็คคืืหหหมมมรยะ้ัจว โวเคลได้ทุกคนแต่ยังไม่เคยเจอวงที่แรปได้ทุกคนจริงเออเนี่ยแหละคือเขากรุ่มศิลปินมาดีมากมากแบบฝึกมากมากจริงๆอ่ะขอูอีกรอบได้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้ ยังเก็บวิชวลยังเก็บอะไรไม่หมดขอแบบดูเต้นจอยมุ่นๆอีกรอบเพราะว่าพูดความรู้สึกไปแล้วเนาะแต่เราไปดูบล็อกอัพเอ็กซ์ีกันอีกรอบดีกว่าต่ำยังดูได้ดูได้ดูฮาร์ดแอนด์เฟิรจะอ้วกอีกไหม่ใช่ต่ำยังไม่อยากดูอีกรอบใหม่บังคับบังคับอยู่แล้วโอเคไปดูบล็อกอัพเอ็กซ์ีกันอีกรอบแปดสามสองหนึ่งก็น่าสาสุดๆดูวิดีโอววิดีโออะไรกันครับคุณเพ่ ถ้าเปิดเปิดมาทำนองแบบอินเดียเนาะพราตาทิย์ต่ทดยาทต้งดูมดุมดมดมฉันะได้นกหมามสวรคส่งเซื้อมั่วเป็นบอลมาเอยหลอดแล้วใส่มจะดัดครับกันหนึ่งคนแ้ใส่ยาแล้วใยาพาราคอนอบแบความเหนือกว่กันนะเมร็จล้วจบมา

มวมาเดี okay ๋ยวมาเดี <Okay. S 3> <Yeah. S 2> think, ๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดี๋ยวมาเดมาเดี๋ยวมาตดี๋วมาเดี๋ยวมาเดวาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดวมาเดวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยี่ยวมาวีเเดเีมดยมมมมดาย ทำเป็นทางได้ว่ะท่าท่าเนี้ยเนกรุฟอืมกลุ่มกล้องน่าจะเา็นนะท่าคือมีความแบบไม่ต้องจำเยอะแต่ต้องเต้นเทพใช่เออจะรู้สตกวเนี่ยระเบิดหัวมากมอเขาบอกว่าเอออืมประเด็นคือถ้าเต้นแบบเนี้ยถ้าถ้าเป็นคนเต้นโพสตี้ไม่ดีอ่ะ ง่อยเลยนะนกึกออกไหมออกคาเป็นง่ายอะ่ะมีตตวอย่างนี้เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นง่อยอย่างนี้พี่สาวจบแล้ว<อ>ประมาณนี้ประมาณนี้เลยก็ม้วนๆต่อยใช่ก็สร้างใหม่แต่ดายพี่ยังไม่มีแดนเพราะพม่าอันเดี๋ยวรอไว้ดูในโอกาสต่อไปก็แล้วกันก็นสำหรับวันนี้ใครก็ตามที่แวะเวียนม,มาดูจงซิตตั้งครั้งแรกอย่าลืมกดซับสไครป์กดกระดิ่งจริงๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นของช่องถ้ามีการพูดถึงต่นในทวิตเตอร์อย่าลืมใส่แฮชแท็กจงซิตกันเลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าันย안녕